ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาววชิราภรณ์ มหามิตร ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนพะเยาพิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา ประวัติส่วนตัว นางสาววชิราภรณ์ มหามิตร เกิดเมื่อวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2530 ภูมิลำเนา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบุญสิทธิ์วิทยา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนพะเยาพิทยาคม ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช 2554 ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 โรงเรียนระหารวิทยา อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนพะเยาพิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา การปฏิบัติงาน ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ รายวิชาต่างๆ ดังนี้ รายวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียน อ22203 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/9 รายวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียน อ33217 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3ถึง6/7 รายวิชา Integrate Reading and Writing อ33205 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และครูที่ปรึกษานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีดังนี้ กิจกรรมชุมนุม Crossword Game กิจกรรมชุมนุม EGP และกิจกรรมลูกเสือระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี กลุ่มบริหารงานวิชาการ งานสำนักงานวิชาการ งานนิเทศและพัฒนาบุคลากร และงานยกระดับผลสัมฤทธิ์และส่งเสริมความเป็นเลิศ สรุปการพัฒนางานด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้าถือปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยของโรงเรียน และระเบียบทางราชการ มีมารยาท ประพฤติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีและแบบแผนอันดีงามของสังคม เข้าร่วมประเพณีอันดีงามต่างๆของชุมชน เช่น ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีลอยกระทง วันคริสต์มาส พิธีบวงสรวงพ่อขุนงำเมือง ตลอดจนอุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างเต็มที่ มีความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติงาน ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามุ่งมั่นและรับผิดชอบงานสอนอย่างเต็มความรู้ความสามารถ และดูแลเอาใจใส่นักเรียนในด้านการเรียนและความประพฤติ เพื่อให้เป็นคนเก่ง คนดี และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ปฏิบัติตนในหลักของพุทธศาสนา หลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดทุกชนิด เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา ทำบุญตักบาตร ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจนเป็นนิสัย นอกจากนี้ยังร่วมใช้สิทธิและหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตย ที่มีสิทธิในการเลือกตั้ง รวมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนดำเนินการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน เพื่อเป็นตัวแทนในการดำเนินงานของโรงเรียนร่วมกับคณะครู ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามหลักการ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ศึกษาดูงานและนำความรู้ที่ได้รับ ถ่ายทอดสู่นักเรียนและเพื่อนร่วมงานอย่างถูกต้อง ไม่บิดเบือน เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน เช่น การพูดจา การแต่งกาย และการประหยัดอดออม ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าภูมิใจในวิชาชีพครู ทุ่มเทกับการสอนและการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้ และมีทักษะในการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข แสวงหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ และนำความรู้กลับมาพัฒนาการเรียนการสอนและพัฒนางานอื่นๆ รวมถึงถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนร่วมงานและนักเรียน ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเข้ารับการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย และเกิดประโยชน์ต่อนักเรียนมากที่สุด ขอให้คำปรึกษากับนักเรียนและช่วยเหลือในสิ่งที่ครูพึงกระทำแก่ลูกศิษย์อย่างเท่าเทียม ด้วยความเต็มใจและเป็นไปตามจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ สรุปการพัฒนางานด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรรายวิชาภาษาอังกฤษของโรงเรียน สามารถวิเคราะห์หลักสูตร และการนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ มีกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย และสามารถใช้นวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ได้ ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรมสัมมนาต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ในการทำงานอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการไปศึกษาโปรแกรม General English and Activity ณ เมืองโอ๊กแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และวิธีการสอนใหม่ๆ และนำกลับมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ สรุปการพัฒนางานด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงานและผลงานที่ภาคภูมิใจ การจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษที่ได้รับมอบหมาย ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนที่มีผลการเรียนระดับ 3 ขึ้นไป 75%ซึ่งเป็นไปตามค่าเป้าหมายของโรงเรียนที่กำหนดไว้ รวมทั้งผลการประเมินระดับประเทศ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเท่ากับ 1 คิดเป็น1%จากการปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทและความมุ่งมั่นตั้งใจ ส่งผลให้มีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ได้รับการคัดเลือกให้เป็น Best of Active Learners in Online Learning บทเรียนออนไลน์ Future Learn British Council หลักสูตร Teaching of Success Learning and Learners โครงการพัฒนาครูแกนนำด้านการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษระดับภูมิภาค Boot Camp ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง ประเภททีมขอ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการแข่งขันต่อศัพท์ภาษาอังกฤษ Crossword ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 กลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดพะเยา